บางลำพู เฮ้ย สวัสดีทุกคน ที่นี่ก็คือบางลำพู วันนี้พามาดู Streetfood อาหารเยอะแยะมากมายตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูร้านนี้ด้วย เจ๊กบบางลำพูนะอยู่ในซอยนี้นี่ ถนนไกรศรี เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นกันก่อน ไปเลยดีกว่า ไปค่ะ ไปทางนู้น ข้ามถนนมีวงเวียน ตรงนี้ก็คือวัดบวร
วัดบวร
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีอะไรน่ากินบ้าง
เป็นเส้น
รถเยอะ
เยอะมาก
ระวังรถนิดนึง ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก วันนี้กินอะไรกันดีวะ อยากกินกระเพาะปลา มีสเวนเซ่น เจอร้านขนมแล้ว ยำ
อุ้ยน่ากิน
กินไหม
คืออะไรอ่ะ
ยำ หอย
แซ่บ
นางรมก็มี แมงภู่ก็มี โจ๊กเก้าหม้อ โจ๊ก ข้าวปลาแกะ
ไก่
Pad thai ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่ซอยรามบุตรีทะลุไปข้าวสารได้ วันนี้ก็จะมีสถานบันเทิงเหมือนกันนะ
ข้างในเพียบเลย
อาหารตามสั่ง ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็น่ากิน มีหมูกรอบ
ข้นใส
เมื่อข้างในอาหารตามสั่งเยอะแยะเลย
ข้นใส ข้นค่อนแก่นครับ
ข้าวแกงบางลำพู
ไม่เคยดู เฮ้ย
กินไหม มีข้าวไหม
มันจะกินกระเพาะปลา
โอ้ย คนเต็มเลยอ่ะ
เพียบเลย
น้ำปั่น
สั่งมาหลายอย่างก็น่ากินเหมือนกันนะ
เออ น้ำปั่นนะ อืมดูขนม น้ำแข็งใสมีที่นั่งเหรอ ฮะ มีไหม เอาอะไร เอาอะไร ข้าวเหนียว นี่บวชชีปลากิม เอาของแคงกับปลากิม ให้ เอาใส่ตู้เย็นไว้ เอาอะไร
เอาของแคงกับข้าวเหนียวก็ได้
อีกถุงนึงเป็นของแคงกับข้าวเหนียว
สังขยา
เกี๊ยวสังขยา น่ากิน เป็นเท่าไหร่คะ
55จ้ะ เออ105 บาทค่ะ
105 บาท
นี่ไง
ค่ะ ไม่ฟักทองน่ากิน
อ๋อร้านจ้ะ
ใช่ไหม ขนมเหมือนตั้งตรงนี้ได้
เฮ้ยอส่วน
ที่โต๊ะสองโต๊ะ
กิน
โจ๊ก พวกรถเข็นที่อยู่ตรงถนนหายหมดเลยเนาะ
เออ
โอ้ยเข้าแถวกันเต็มเลยอ่ะ สุกี้กระทะร้อน
อ๋อนี่ไงที่เขานั่งกินกันเนี่ย
เออ
น่ากิน
กินไหม ไก่หมู70ทะเลก็มีมั้ง80ข้าวมันไก่ อืม ผลไม้ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ นี่มีเคบับ รถเยอะจัง
เยอะมาก ตัวจะมา
อ้าว ซูชิ ขนมจีนข้าวสาร เอาไหม เมื่อก่อนเยอะกว่านี้เนอะไม่มีรถเข็นข้างนอกเลยเนอะ
ใช่
หายหมดเลย น่าจะโดนจัดระเบียบ
ก็สงสัยอยู่มันยังไม่ถึงเวลาหรือว่าเขาห้ามหรือยังไง
ห้ามแล้วแหละ
เนี่ยขนมปังถังขยะ
ขนมปัง เอาไหม
จะเอาไม่ใช่หรอ
เอานานแล้ว
ไม่ใช่อะไร
ร้านนี้แหละ มันเป็นปังปิ้ง เพราะปลายังไม่เสร็จ ที่อยู่หน้าร้าน เพราะปลาเสร็จยัง ยัง ก๋วยจั๊บด้วย แต่กินกระเพาะปลาก็ยังไม่เสร็จ กินตาโฟไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ
โบก็ยังไม่เสร็จ
มีคนนั่งกินแล้วเหรอ
โอ้
หมู
เริ่มเลย
หมูเป็นก้อนๆเลย ผักทอดของทอด อาหารตามสั่ง เออเงียบรถเข็นมันหายไปไง เตี๋ยวหมูตำลึง เตี๋ยวหมู ตีนไก่ด้วย อันนี้ตามสั่ง นี่ไงถนนไกรศรี
เอา
เจ๊กบบางลำพูอยู่ในนี้ อันนั้นก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราซื้อกลับไปกินที่บ้านกันเลยเนาะ
เออ
อยากกินอะไรก็ซื้อ ของทอดเนี่ย ปอเปี๊ยะ เข้าไปดูนี้ ไปก่อน ไข่หมึก ไข่หมึกทอด โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ ลองไหม
ลองมั้ย เออ
ไข่ยังไงคะ เอา60
ต้องลอง
เออ น่ากิน มีน้ำจิ้มเลย ราดเลยค่ะ
สีน้ำจิ้มน่ากิน
เดี๋ยวไปกินหนู นี่ Pad thai
เอาวันนี้มีตัวช่วย
นี่ค่ะ พี่กินแป๊บนึง ข้างหลัง น่ากินมากเลย
ไป
นี่
เอา
น่ากินมาก
ไงอร่อยไหม
อร่อย
กดไลค์ไม่เห็น <laughs> เอาไลค์อีกทีดิเออ
เขาชุบแป้งอ่ะอร่อยกรอบ
อืม ผักอร่อยไหมผัก อืม อืม
กินเสร็จแล้วก็ไปเดินดูกันต่อ
ก็ไม่มาเนี่ย เดินดูรอบข้าวเหนียวห่อนึงนะลูก
หมูไม้เท่าไหร่คะ เอา60
เอาแล้วนะพริกใช่ไหมป้า พริกอะไร
ปีก6 อัน
หมู6
หมูเท่าไหร่นะ
6น่ากิน
ปลาร้าไหมน้ำพริกปลาร้าไหม
เอาค่ะ
จ้า
ส้มตำ ของกินก็เยอะนะซอยนี้ หมูสะเต๊ะ ไม่ใช่รถเข็นที่อยู่ตรงนั้นย้ายมาในนี้หรอ
นั่นแหละ
เขาไล่เข้าซอยมาจริงด้วยแหละเพราะจำร้าน
น่าใช่
มีพวกหมูทอดโรตี
อุ้ยโรตี
เอาไหม เอาไหม วินี่น่ากินอะไรอ่ะ เอาไหม
เอาโรตี
เอาไหน เลือกกัน
กล้วยบวกไข่
ค่ะกล้วย
กล้วยบวกไข่เท่าไหร่35
คุณอะไรคะ
ชื่อรุนครับ
ค่ะ
40 บาทกล้วยบวกไข่
พอฝั่งหอยใหม่โดน10 ล้อ
พี่ขอเปลี่ยนเป็นมะพร้าวได้ไหม
โทษนะครับ
นยะนยะ
กล้วยไข่เป็นมะพร้าวนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มาลงมะพร้าวให้หนูต่อนะ แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับบินข้างบนแล้วนะคะ
อันนี้ใช่ไหมมะพร้าวอ่ะ
อุ้ยออกทีวีด้วยเหรอ
มันเที่ยคนจริงๆนะมัน
โอ้ยนะยะอย่าว่า
น่ากิน
เราว่ามันก็เคยทะเลาะกัน
ใช่แล้ว
นยะขอ5 บาทสิคะ
ไปต่อ ขนมปัง อุ้ยหมึกย่าง ย่างน่ากิน ไข่มาได้70
ทำไมมันขาวเลย
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวเขาชุบซีอิ๊วก่อนแล้วค่อยย่าง
โอ้น่ากิน
เออ
ไม่แพง
ใช่ โตเกียว
ไม้ละถูกมาก
โตเกียว
ไม้ละไม่แพง
ไม้เดี๋ยวไม่แพงมาหมึกก็แพง
หมึกก็แพง
แฮ่ <laughs> เฮ้ยถึงแล้วนี่ไง ใช่ไหมร้านเจ๊กบบางลำพู คนเยอะมากเลยอ่ะ ไม่เห็นตัวเลยเห็นแต่คนกิน
ต้องมาประมาณ
เอ้ย
โต๊ะ5โต๊ะที่ต้องหลบเรา ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่
นี่ไงนี่ไง เห็นแต่รูปไม่เห็นตัวจริง คนเยอะมากเลยอ่ะ นี่
นี่รูป
รูปมาแล้วแต่ตัวจริงยังไม่มา ดูรูปไปก่อนนะ <laughs> อืม เฮ้ยนี่กุ้ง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  ยอดอ่ะ ฝนก็ตกแล้วไม่งั้นจะนั่งกิน โอ้หมดแล้ว หมดแล้วตรงนู้นก็มีตามสั่ง ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้วันนี้เจ๊กบไม่มาไม่เห็นตัวเห็นแต่ร้านกับรูป <laughs> สรุปว่าข้างนอกที่ว่าของกินหายไปก็เข้ามาอยู่ในซอยนี้นะถนนไกรศรีเต็มเลย น่าจะจัดระเบียบไปแหละ ข้างหน้ามีของกินอีก
ตรงแกงวะล่ะ
ใช่
แกงบางลำพูน่าจะอร่อย
ใช่คนมันเยอะไง
เราสั่งกลับบ้านเราไม่ได้สั่งนี่
คนกลับบ้านก็ต้อง
พนักงานก็เยอะ
ถนนไกรศรีนะ นี่ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ซื้อเกาหลงเกาเหลานี่ก็ได้มั้งเนาะ เนี่ยเป็ด เกาเหลา60
โอ้ยเป็ด
เออเอาไปแช่ไว้
ต้มเลือด อ๋อนี่เกาเหลา
เกาเหลาแยกน้ำถุงหนึ่งนะ เกาเหลาแยกน้ำถุง
โอ้น้ำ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 
น่ากินมาก ไส้เป็ด ปลา ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ของกินเยอะนะ เตี๋ยวหมูตุ๋น น่ากิน ก็ประมาณนี้เนอะบรรยากาศบางลำพูเสียดายไม่เจอเจ๊กบนะวันนี้เจ๊กบด่าผัวอยู่แต่ร้านกับลูก ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ นี่ไง